สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการ ร้อยแปด ดนตรี หนึ่งศูนย์แปด Music พื้นที่ดีๆสำหรับคนรักดนตรีกับผมแจ็คชวินจิตสมบูรณ์ครับ Journey to หนึ่งศูนย์แปด วันนี้นะครับ เราจะเดินทางไปตามหาจังหวะมันๆในหัวใจกันที่สถานีอนามัยตำบลเขาดินจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราจะไปตามไปดูกันว่าดนตรีที่เกิดจากจังหวะเหล่านี้ไปทำอะไรอยู่ในสถานที่พยาบาล จากนั้นนะครับเราจะไปพบกับท่านอาจารย์ปาดกับเทคนิคเคล็ดไม่ลับด้วยการเล่นกีตาร์ด้วยปากกานะครับในช่วง Music Tip ครับ ในช่วง Let's See วันนี้นะครับไปพบกับพี่ปุ้มพงพรมสนิทวงศ์ณอยุธยา กับการตามหาเสียงที่หายไปนะครับในดนตรีชาติพันธุ์หรือ Geno Music ครับ สำหรับตอนนี้ไปพบกับ Journey to หนึ่งศูนย์แปด กันเลยครับ
สวัสดีครับรอรอหมอนานนะครับ
นานค่ะ
เอา เอาว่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 าชื่อให้ได้ อ่าน้องไม่สบายเป็นอะไรมาครับวันนี้
ตัวร้อนค่ะ
ตลอดครับเป็นมากี่วันแล้วครับ
สองวันแล้วค่ะ
ไอไหมครับ
ไอแล้วก็อาเจียนค่ะ
ไอ มีเสลดไหมครับ
มีค่ะ
สีสีอะไรครับ
ใสๆอะค่ะ
ใสๆใช่ไหมครับ ครับน้องน้องชื่ออะไรนะครับ
ที่น้องเดียค่ะ
น้องเดียครับ น้องเดียครับ อ่าเดี๋ยวบอกอ๋อตรวจไข้กันนะครับอ่าวัดไข้กันครับอุณหภูมิ ไข้ค่อนข้างสูงเลยครับ อืม น้องเดีย เป็นไง ยิ้มยิ้มให้หมอหน่อยเลย เสียงอะไรน้องเดียเสียงอะไร
ได้ที่ตัง
โดเรมอน
หน้าคุณหมอหรอมองหน้าคุณหมอ
อ่าครับป้าครับอ่าแผลไปโดนอะไรมาครับที่เท้าครับเตะแรงไหมครับดูแล้วน่าจะแรงครับ
เตะหรอกมันตำไป
ตับ
ตำรองเท้าตำรองเท้าบูทะลุลงไปขึ้นมาเลย
ทะลุรองเท้าเลยครับเดี๋ยววันนี้ต้องล้างแผลหน่อยครับป้า เดี๋ยวหมอร้องเพลงให้ฟังครับมันต้องถอนครับ งึกงักงักมันต้องเปลี่ยนงึกงักงักพอไหมครับป้างึกงักงักมันต้องเปลี่ยนงึกงักงักมันต้องเปลี่ยนกับอึกกับงัก จังซี่มันต้องแสบ จังซี่มันต้องแสบ เสร็จแล้วครับป้า เรียบร้อยครับ คนไข้ท่านต่อไปเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและนี่ก็คือคุณสุเมธตุลาพันธ์นะครับหรือคุณกิ๊กสาสุขบีทบ็อกของเราครับวันนี้ เป็นไงครับตรวจร่างตรวจร่างกายผมหน่อยไหมครับ
อ่าครับเดี๋ยววัดความดันหน่อยครับอ่า
<laughs> โอ้โหตืดมาเลยนะครับ
อ่าครับ แขนนี้นะครับอ่าหงายหงายแขน
อ่าแขน อ่าไงครับ ถ้าเป็นตัวจริงนี้ต้องตืดหรือเปล่าครับ
ครับ
ตืดทุกครั้ง
นี่ครับ
<laughs> เอ่อเริ่มต้นคุณกิ๊กสนใจ บีทบ็อกเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณสี่ปีที่แล้วครับคือ
สี่ปีที่แล้วเหรอครับ
ครับความจริงสนใจก่อนหน้านั้นแบบว่าเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ
อือฮึ
คือเริ่มแรกที่เห็นแบบไม่เชื่อครับว่าเออทำได้ยังไงแบบมาทำเสียงหลอกเราหรือเปล่าครับแล้วก็ไปได้เว็บสอนอยู่เว็บหนึ่งครับชื่อว่า
อือฮึ
เว็บ human beatbox dot com ครับก็จะมี
อ๋อมีเว็บสอนเลยเหรอครับ
ครับมีมีมีการสอนครับก็เป็นฝรั่งสอนครับก็คลิกเข้าไปดูก็เรียนจากเว็บนั้นครับจนจนเป็นเลยครับ
อ่า แล้วจริงเราเริ่มเริ่มจากอะไรดีเอางี้ดีกว่าคือตอนเริ่มจากแบบ
เริ่มจาก
อะไรอย่างงี้ก่อน
เริ่มจากความความชอบอะครับ
ครับ
เริ่มจากที่แรกเอาจริงเริ่มจากความไม่เชื่อครับเอ้ยทำจริงเปล่าแบบว่ามันแบบเท่เลยครับแล้วก็ประเทศไทยคนทำน้อยครับก็แบบ
อืม
ลองทำดูครับ
ซึ่งเมื่อสี่ปีที่แล้วก็แบบเป็นเป็นของที่แบบ ไกลอาจจะไกลกว่านี้ใช่ไหมไกลตัวกว่านี้อืมแล้วเรานำมาประยุกต์ใช้ยังไงครับกับอาชีพ
ใช่ครับ สร้างความสนุกคืนเคงให้กับคนไข้ครับจะได้คนไข้จะได้ไม่เครียดครับส่วนใหญ่คนไข้มาหาหมอเขาแบบจะเครียดเองครับ
ครับ อืม
อันนี้ความดันปกติครับพี่ครับ
ปกติใช่ไหมครับอย่างนี้ไม่ต้องตืดใช่ไหม
ครับ ไม่ต้องครับ
เพราะว่าผมไม่เครียด <laughs> คือถ้าเกิดถ้าเกิดเครียดนี่คือต้องตืดหนักเลยป่ะ
ครับ ครับเออครับ
<laughs> แต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็นคนไข้รายก่อนๆที่เข้ามารักษาก่อนเนี่ยก็คือมีตืดกันไปบ้าง
ครับ
ใช่ไหม
เออครับ
ก็คือปกติตืดอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าครับ
ครับก็แล้วแต่บางคนครับบางคนก็ตกใจครับ
อ๋อบางคนก็ตกใจ
ครับ
แล้วตอนนี้สุเมธเป็นเป็นอะไรอยู่ครับเป็น
ครับตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ครับ
อ๋อเป็นนักศึกษาคือฝึกงานที่นี่
ครับ ครับ
ฝึกมานานหรือยังครับ
ครับประมาณสองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้วแล้วเรามีประสบการณ์บ้างไหมในการที่แบบ เอา beatbox เข้าไป ช่วยรักษาคนเนี่ย
ก็ก็ก็มีครับก็มีอยู่เคสนึงครับเป็นเป็นเด็กครับ
ครับ
แบบว่าเป็นเป็นแผลที่หัวเข่าครับฉีกขาต้องเย็บครับ
อืมเย็บเลย
นี้ครับก็ต้องเดินฉีดยาชาครับเด็กก็จะกลัวแล้วก็
ครับ
ทำเสียง beatbox ล่อหลอกครับ
อ่า
พอได้จังหวะก็ทิ่มปุ๊บเลยครับ
แล้วเขาเจ็บไหมลอง
ก็ร้องต่อครับก็ร้องต่อครับ
ลอง อืม
แล้วก็จังหวะเย็บเขาก็กลัวครับก็ต้องแบบใช้เสียงล่อหลอกครับแบบทำเพลงให้ฟังเด็กก็ว่าพอยาชามันอ่า
อืม ออกฤทธิ์
ออกฤทธิ์ก็เด็กก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับก็พูดคุยกับเด็กชอบการ์ตูนเรื่องอะไรชอบเล่นเกมอะไรอะไรเงี้ยก็หลอกล่อคุยครับ
อ่า อ่า ครับ
เบี่ยงเบนความสนใจครับแล้วก็เย็บต่อไปครับ
อืม
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ชอโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ชอโอ้โอ้เอ้ย จะเกริ่นกองกล่าวเอาเจ้าเล่าให้ฟังนักบีดบอกที่มาดาวนะมันมาเจ้างาไม่ ปลายทางยาวงงเราไม่เข้าจะไม่บีดบอกคืออะไรไม่อะไรคือบีดบอก บีดบอกคือมือดนตรีออกจากปากที่ไม่ยุ่งยากนะหาเครื่องดนตรีมีนะบีดบอกทางไม่ ที่มีดีมี ต้องคงนี้มีนะสุเมธบีดบอก
ขอบข่ายของการทำงานของของสาธารณสุขเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับที่เราทำกันอยู่
ครับจะเน้นไปสี่ประเด็นหลักครับมีการป้องกันรักษาส่งเสริมแล้วก็ฟื้นฟูครับป้องกันแบบไม่ให้เกิดโรคครับ
ป้องกัน อ๋อ
ครับ
หมายถึงแบบออกไปแบบฉีดยุงอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมเอ่อทำไมกิ๊กถึงมาเรียนสาธารณสุขครับ
ใช่ใช่ครับ ครับพ่อให้เรียนครับ
พ่อให้เรียน
ครับก็มีพี่ชายเป็นสาธารณสุขเลยครับแล้วก็พี่สาวเป็นพยาบาลนะครับ
อ๋อ ก็เหมือนกับว่าเป็นกันทั้งครอบครัวช่วยกันได้แล้วเราตอนที่พ่อให้เรียนนี่คือมีแบบว่าอิดออดป่ะหรือว่าไม่
ช่วยเหลือกันครับ อ๋อครับก็ ก็เรียนนะครับ
<laughs> ก็เรียนเลยก็คืออยากเรียนอยู่แล้ว
ก็อยากเรียนครับช่วยเหลือคนครับได้บุญครับ
ด้วยหรือเปล่าครับ อืมแล้ว บีทบ็อกกับอาชีพเราเนี่ย ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ครับก็ ชอบเท่ากันนะครับ beatbox คือเป็นเขาเรียกอะไร
เท่ากัน
งานอดิเรกครับแต่งานหลักคือ
อืมงานเลย
เนี่ยครับเป็นหมอนะครับ
ชอบเล่นดนตรีมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพดนตรีเสมอไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นอาชีพอื่นครับ
อืมนี่มาพูดถึงเทคนิคการทำเสียงต่างๆหน่อยดีกว่าว่า
ครับได้ครับ
มันมีเทคนิคยังไงบ้างครับ
ครับหลักๆจะมีอยู่สามเสียงครับมีกระเดื่อง hi-hat snare ครับกระเดื่องให้เราพูดคำว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับแล้วเม้นปากแรงๆครับ
อืม
เป๊ะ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 เอาคำว่าเป๊ะออกแล้วแค่ แค่นี้ครับ
อืม
ต่อมาเป็น hi-hat ครับอ่าแฉครับ ให้เราพูดคำว่าชิชิชิแล้วเราตัดคำว่าที่ออกแล้วแค่ ครับต่อมา snare ครับ อันนี้ต้องมีพื้นฐานของกระเดื่องก่อนนะครับ เบอร์เบอร์เบอร์กับ ฟูฟูฟูครับพ่นอันนี้น้ำลายจะกระเด็นออกมาบ้างครับฟูฟู กับพร้อมกัน
อุปกรณ์เสริมเห็นมีอยู่มีอะไรบ้างเอ่ย
ครับมีเอาเอาเอาโหวตแล้วกันครับชิ้นแรกครับเป็นเครื่องดนตรีของชาวอีสานครับ
อ่าอันนี้เห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ ก็เป็นการนำเอามายกซึ่งซึ่งอันนี้เราคิดขึ้นมาเองหรือเปล่าครับ
ผมก็หาเครื่องดนตรีทุกชิ้นนะครับที่จะเป่าได้แล้วก็ beatbox ได้ผมก็
อืมแล้วมีชิ้นอื่นๆด้วย
มีครับก็จะมี ฮาร์โมนิก้าครับหรือว่า mouth organ ครับ
อืม ครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่หน้าตาประหลาดประหลาด
แล้วอันนี้ น่าจะประหลาดนะนี่เป็นจอฮาร์ปครับ
ครับ จอฮาร์ป
ครับอันนี้อันนี้เป็นเป็น เหล็กครับวิธีวิธีการเล่นให้เรากัดครับ กัดแบบนี้ครับพี่
อืม
ครับ
กัดงี้เลยนะ
ครับ
<laughs> กินเครื่องมือเขาซะแล้ว
กัดครับแล้วก็ ดีดครับเพราะเพราะว่ากระเป๋าลมนะครับ
มาจากไหนครับที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับก็มีแฟนคลับผมครับในอินเทอร์เน็ตครับเขาแบบเข้ามาดูเว็บเฟซบุ๊กไฮไฟเขาก็ชื่นชอบครับแล้วผมก็บอกว่าอยากได้ตัวนี้พอดีครับพอดีเขาจังหวะจะกลับมาประเทศไทยก็เอามาให้ผมครับหน้าโบสถ์หลวงพ่อโสธรครับนัดเจอครับ
อืม อืม อ๋อ
ผมก็เลี้ยงข้าวไปมื้อนึงครับ
นี่ถ้าวางไว้กับเครื่องมือแพทย์นี่ผมก็นึกว่าเป็น อุปกรณ์อะไรสักอย่าง
ครับ
อันนี้เดี๋ยวถามหน่อยคือ การที่เราเอาดนตรีไทยมาประยุกต์กับ beatbox เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับเป็นไอเดียของเราเอง
ครับเป็นไอเดียของผมเองผมคิดว่าเราคนไทยครับเราก็จะมาเล่นเพลงไทยครับ
อือฮึ
ครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วครับ
คือปกติชอบฟังเพลงไทยอยู่แล้วป่ะครับหมายถึงว่าดนตรีไทยอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็ฟังได้หมดทุกแนวครับเข้ามาประยุกต์ครับ
อ๋อแทบทุกแนว เรื่องการฝึกซ้อมเราแบ่งเวลาไงครับเพราะว่าจริงๆต้องเรียนอยู่ด้วยใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
เรียนอยู่ด้วยแล้วก็
ก็หลังจากเลิกเรียนนะครับส่วนมากจะเวลาอาบน้ำครับเพราะมันจะสงบดีครับ
เราแบ่ง เอาเวลาอาบน้ำ
เสียงมันจะก้องครับก็มีสมาธิในการฝึกครับ
เห็นมีการเอาไมค์แบบว่าจ่อคอด้วยที่ดีดนี้ได้ป่ะมันคือคือยังไงอันเนี้ย
ใช่ ใช่ครับก็ เป็นเทคนิคครับ วิธีการทำให้เราพูดคำว่าอึอึอึแล้วเราหุบปากครับ อ่าพี่ลองทำครับอึ
อืม อืมอืมอืม
อ่าประมาณนั้นครับ จะทำให้หนักแน่นจะเป็น เนี่ยครับ
แล้วอย่างนี้คือตอนที่เราฝึกใหม่ๆเนี่ย เราไปโชว์ให้เพื่อนๆดูไหมครับ
โชว์ครับ
แล้วเพื่อนรู้สึกไง
เพื่อนแบบรำคาญครับ
รำคาญเหรอ
โชว์อะไรนะครับน้ำลายกระเด็นครับ
อืม อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงครับ
นี่ก็เริ่มยอมรับขึ้นมาบ้างครับ
เวลาเราไปเล่นในเพื่อนๆตามไปดูไหมตามไปดูไหมครับ
ไม่ตามครับ
ไม่ตามไปดู
แต่ถ้าเพื่อนข้างนอกนี่จะตามครับจะโทรเข้ามาเยอะแยะมากครับ
อ๋อ อ๋อก็เหมือนเรามีแฟนคลับอยู่ของเราแล้วกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับมีครับ
ทีนี้เราคิดว่า ในอนาคตเนี่ยครับเราจะพัฒนาไปถึงจุดไหนจะไปในทิศทางไหน
อยากให้คนไทยรู้จัก beatbox มากกว่านี้ครับ
อืม
ก็คงออกรายการได้เรื่อยครับเผยแพร่ครับ
แล้วเราคิดว่าเราจะ พัฒนาขึ้นไปถึงขั้นแบบออกอัลบั้มเลยไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ คงไม่ขนาดนั้นครับแต่ใจจริงผมอยากผมอยากเป็นแบบตัวแทนประเทศไทยไปแข่งเมืองนอกครับ Beatbox Battle World ครับแต่ว่า
อ๋อไปแข่ง
ไม่มีสปอนเซอร์ครับผมอยากไปแข่งครับ
กิ๊กนี่มีรับงานด้วยใช่ไหมครับรับงานแสดงด้วย
ครับงานอีเวนต์ครับ
อืมแล้วมีงานบ่อยไหมครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยบ่อยครับ
แล้วส่วนใหญ่ไปแสดงที่ไหนอะครับ
แสดงก็มีแบบงานแบบในจังหวัดผมเนี่ยครับเป็นเกี่ยวกับงานแบบงานบวชงานแต่งเนี่ยครับงานแห่บอกหลวงพ่อโสธรก็ไปแสดงมาแล้วครับ
อืม อ๋อ
ส่วนมากก็ในมหาวิทยาลัยก็แสดงทั่วไปครับ
แล้วเป็นไงครับคนดูชอบไหม
คนดูก็ชอบครับกรีดการ์ดทึ่งครับทำได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
นี่คือในจังหวัดนี้มีมีกิ๊กคนเดียวเลยป่ะหรือมีเพื่อนๆอีก
น่าน่าน่าจะมีคนเดียวครับ
มีคนเดียวเลยใช่ไหม
ครับไม่แน่ใจมีคนอื่นหรือเปล่าครับ
คือถ้ามีก็ยังไม่เจออะ
ยังครับ
แล้วจริงๆแล้วที่นี่ยังขาดแคลนอะไรบ้างไหมครับ
ครับก็เป็นอุปกรณ์เย็บแผลทำแผลครับ
อืม
ครับ
ซึ่งเรามีการแบบหาหาเงินมาช่วยป่ะมีมี มีแบบว่า
ก็มีแบบผ้าป่าครับ
ผ้าป่า
ครับ
แล้วอย่างนี้มีอะไรที่ให้พี่ช่วยได้ไหม
อืม งั้นลองงี้ผมชวนพี่ไป Beatbox เปิดหมวกที่วัดหลวงพ่อโสธรแล้วกันครับ
<laughs> เปิดบวกเลย
เปิดหมวกเลยครับ
ไปบ่อยไหมครับ
เพื่อจะเอาเงินครับ ไปไปวัดไปบ่อยครับแต่เปิดหมวกนี่รายการแรกครับในชีวิตครับครั้งแรกเลยครับ
อ๋อครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยโอ้ได้เลยได้เลย
ครับ
อยากจะไปดูเหมือนกันว่าเปิดหมวกจะมันขนาดไหนนะครับก็เอาเงินมาช่วยที่นี่ด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
งั้นไปไปกันเลย
ไปครับ
ไป ตื้อก่อนว่าก่อนไป ฮัลโหลโอเคครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับนี่คือน้อง
ครับสุเมธครับ
สุเมธตุลาพันธ์นะครับก็เป็นว่าที่คุณหมอที่อนามัยตำบลเขาดินนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาทำการเปิดหมวกนะครับเพื่อนำเงินไปช่วยเรื่องอุปกรณ์ต่างๆในในอนามัยนะครับก็เรียนเชิญท่านที่มี จิตศรัทธานะครับร่วมกันทำบุญได้เลยครับผม
วันนี้ผมจะ beatbox เปิดหมวกครับเพื่อนำเงินรายได้ไปบริจาคให้กับอนามัยวัดเขาดินนะครับในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อรักษาคนไข้ต่อไปนะครับ Yeah.
You ready to moving. ขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณป้ามากครับสแครช ในคอ กระกิดเก็ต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 บูมบูมกระเก็ตบูมบูมกระเก็ตบูมบูมกระเก็ต ขอบคุณคุณยายมากครับ
เอ่ออยากจะให้กิ๊กเล่าให้ฟังถึงประวัติความสำคัญของวัดนี้หน่อยครับ
ตอนเด็กๆครับผมเป็นแบบขี้โรคครับเกิดมาแล้วก็ไม่สบายบ่อยครับแบบว่า ยายเห็นแล้วไม่รอดยายเลยแบบตั้งจิตอธิษฐานครับแล้วก็ขอให้แบบให้อธิษฐานให้ผมเป็นลูกของหลวงพ่อเลยตั้งแต่บัดนั้นต้นมาผมก็แบบไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรเลยครับก็แบบอาการดีขึ้นมาเรื่อยมาครับ
คือหายเลยเหรอครับ
หายเลยครับพามาวัดเลยครับแล้วก็กินน้ำมนต์หลวงพ่อไปครับอึกหนึ่งแล้วหายเลยครับ
กินน้ำมนต์หลวงพ่อด้วย
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่โชว์รู้สึกไงบ้าง
ก็ ดีใจครับไม่นึกไม่นึกว่าจะมีคนใส่มาเยอะครับ
เมื่อกี้ได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เท่าไหร่นะประมาณ
พันกว่าบาทมั้งครับ
พันพันสามร้อยยี่สิบแปดบาทใช่ไหมที่นับได้เมื่อกี้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่เยอะมากจากการโชว์เพียงสิบห้านาทีอย่างนี้ต้องมาสักวันละสามเวลาเช้ากับวันเย็น
ครับกลัวหลวงพ่อจะไล่ก่อนนะครับ
<laughs> ถ้าเป็นที่อื่นนะสมมติว่าในตลาดหรือว่าอะไรเงี้ยเอาไหม
ถ้ามีโอกาสก็น่าจะลองดูครับ
เนาะได้เงินเยอะดีเนาะ แล้วความรู้สึกเป็นยังไงครับตอนที่ตอนที่เขาเดินเอาเงินตอนที่มีคนเดินเอาเงินมาใส่ในหมวกให้เนี่ย
รู้สึกดีใจครับว่ามีคนแบบชื่นชอบครับ
ก็จากก่อนตอนตอนแรกอะตอนที่จะขึ้นไปเล่นอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกเก่งๆครับไม่เคยเล่นแบบนี้ครับส่วนมากจะโชว์ตามเวทีครับ
อ่ะแล้วเวลาเล่นเล่นบนเวทีมีคนกรี๊ดป่ะ
มีครับ
มีเอาเงินมาให้อย่างงี้ป่ะ
เงินไม่มีครับมีแต่กรี๊ดอย่างเดียวครับ
พอพอเห็นเงินมาเยอะแล้วเป็นไงเรารู้สึกแบบใจชื้นไหม
ก็รู้สึก รู้สึกฮึดขึ้นมาครับมีแรงเล่นต่อครับ
อืม นะแต่วันนี้ก็มีเวลาแค่แบบสิบห้านาทีเนาะวันนี้ซึ่งพี่ว่าถ้าเกิดเล่นสักสามรอบเนี่ย เด็ดเลย <laughs> ท่านผู้ชมก็คงเห็นแล้วว่าดนตรีเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่แม้ว่าจะไม่มีเครื่องดนตรีก็ตามนะครับเพียงแต่ว่าขอให้มีหัวใจที่เป็นนักดนตรีหัวใจแบบที่มีจังหวะ ในตัวเองเนี่ยก็คือมันก็จะเกิดดนตรีขึ้นได้นะครับซึ่งผมก็ขออวยพรให้น้องสุเมธนะครับมีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาดีๆขึ้นไปเรื่อยๆนะวันนี้นะครับเราก็คงได้เห็นว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องราวบนเวทีของศิลปินเท่านั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับถ้าเกิดคุณมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับดนตรี แล้วต้องการจะนำเสนอเนี่ยส่งโปรไฟล์มาที่รายการของเรานะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่นี้นะครับแล้วเราตามไปดูฟังแจมกับคุณกันครับ เป็นยังไงครับอาจารย์วันนี้
โอ้โห บีทบ็อกแปดริ้ว
ใช่แล้วครับแล้วก็ผมไปเปิดหมวกมาด้วยครับ
โอ้โห เป็นไงครับความรู้สึกเป็นไงครับ
รายได้รายได้ถล่มละลายครับ
แล้วครับ
ครับ
พอจ้าก็ป่ะครับ
ไม่ ไม่ใช่ครับเพราะน้องเขาครับพอขึ้นพอน้องเขาขึ้นเพลงปุ๊บโอ้โหคนเดินมาใส่เลยปุ๊บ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 
เอาละครับ แล้ว
ผมเห็นแล้วแบบ รายได้สงสัยจะดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเราไปด้วยกัน
ครับ
นะครับ
ดูโอเลยใช่ไหมครับ
เสาร์เสาร์อาทิตย์นะโอ้โหสบายเลย
ครับ วันละสามรอบครับ
โอเคครับ ครับแต่แต่แต่น้องเขาก็ลูกบ้าเยอะนะครับ
<laughs> ครับลูกบ้าเยอะดีครับ
ครับผมแล้วของผมนะครับจากเลสซีพี่ปุ้มพงพรมสนิทวงศ์ณอยุธยา
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทึ่งอีกแล้วครับคือจริงๆแล้วพี่ปุ้มเนี่ยผมทึ่งแกมาตั้งแต่สมัยแกเป็นโปรดิวเซอร์ให้ผมด้วย
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ผมทราบมานานแล้วว่าแกเนี่ยไปตามคือเดินทางไปทั่วเลยเพื่อไปทำ
ใช่ไปทำ research นะครับทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องดนตรีในแต่ละชนชาติและเดี๋ยวงานวิจัยชิ้นนี้เสร็จเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นงานวิจัยที่มีประโยชน์ต่อคนดนตรีมากๆนะครับคงต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับก็รอครับเอาใจช่วยพี่ปุ้มอยู่ครับผม
ครับผมครับ
สำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมก็มีเรื่องต้องรบกวนอาจารย์หน่อยครับ
ครับอะไรครับ
ฝากอาจารย์ไปเจอนี่แทนผมทีครับ
ไปเจอนี่แหละครับ
ครับ
ครับไม่ได้ทวงหนี้นะครับเจอนี่
<laughs> ไม่ทวงหนี้ครับไปเจอนี่ครับ
ครับผมอ่าฮะได้ครับได้ได้
คืออาทิตย์หน้าผมติดภารกิจครับต้องไปเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อฮอตฮอต
ก็เลยมาเจอนี่ไม่ได้ครับนิดนึงครับรับงานนิดนึง
โอเคได้ครับ ครับ
ก็จะให้อาจารย์ไปช่วยดูว่าดนตรีเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยหรือเปล่า
อันนี้เจอนี่หรือเลสซีเนี่ย
เจอนี่ครับ
ดูมันซีเรียสนะ
อ้าวเจอนี่ก็ซีเรียสได้ครับ
อ๋อเหรอ
เป็นจริงเป็นจังครับ
โอเคโอเคน่าสนใจน่าสนใจครับครับเดี๋ยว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 รับ รับช่วงแทนให้ครับ
ขอบคุณเลยครับอาจารย์ส่วนช่วงเลสซีนะครับไปชมเลยครับว่ามีอะไรครับ
ความรู้ใหม่ชนิดที่ที่ช็อกโลกก็คือเราทุกคน เป็นคนแอฟริกา คนเอเชียทั้งหมดเนี่ยเป็นพี่น้องกันแล้วมาถึงที่นี่ประมาณระหว่าง ห้าหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ปี เพราะว่าชื่อของชนชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบ่งแยกเราออกจากจีนออกจากคนม้งออกจากคนลาวออกจากคนเขมรเพราะมันเรียกชื่อเนี่ยลาวเนี่ยทั้งที่เรารู้ว่าพวกเดียวกันเนี่ยยังเรายังรู้สึกว่าแบ่งแยกเลยไงนับภาษาอะไรกับมาเลอะไรเงี้ย
ครับ
อาจารย์ครับวันนี้อาจารย์ก็มีคำคมมาฝากกันเช่นเคยใช่ไหมครับ
ครับ ครับคราวนี้เป็นของมือกีตาร์ร็อกโจซัตเทรียนี่
โอ้คนนี้ขวัญใจผมเลย
เขาบอกไว้ว่าเวลาฝึกซ้อมเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณฝึกซ้อมพลาดมือคุณก็จะจำนิสัยความพลาดนั้นไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลาซ้อมจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเล่นให้มันสมบูรณ์แบบมือก็จะจำนิสัยสมบูรณ์แบบ
สมมติว่าปั่นลูกลูกปั่นแต่ว่าต้องดีดทุกเม็ดอย่างเงี้ย
เม็ด ครับ
พอเล่นไม่ได้ปุ๊บก็อ่ะ pull off ไปก่อน
ครับลักไก่
ลักไก่ครับอันนี้เขาเรียกลักไก่ครับ
อ๋อ มือก็จะจำนิสัยลักไก่ไป
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดี
ผมว่า เรื่องนี้ลองเอาไปใช้ดูได้ผลแน่นอน
ครับโอ้โหคมจริงๆครับ
นะครับ ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับ พบกันใหม่กับรายการร้อยแปดดนตรีวันโอเอทมิวสิกพื้นที่ดีๆสำหรับคนรักดนตรีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ